วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าให้ไม่มี monster เกิดในเกม Minecraft บนมือถือกันครับ ซึ่งอย่างแรกนะครับควรจะเข้าที่เป็นอันตรายต่อผู้เล่นเกิดมานะครับ และนอกจากนี้นะครับเราก็สามารถลงไปตั้งค่าตรงนี้ได้มี monster ที่เป็นอันที่ normal hard แล้วก็ peaceful ครับให้เป็น peaceful นะครับ ซึ่งก็จะหมายถึงว่าไม่มี monster ที่เป็นอันตรายต่อผู้เล่นเกิดมานะครับ และนอกจากนี้นะครับเราก็สามารถลงไปตั้งค่าตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ไปที่ mob spawning นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วมันก็จะเปิดอยู่นะครับ เป็นค่าเริ่มต้น แต่เราสามารถปิดมันได้นะครับ ซึ่งก็จะหมายถึงว่าไม่มีม็อบหรือว่าทั้งสัตว์แล้วก็ monster เกิดขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งผมต้องขอบอกไว้อย่างหนึ่งเลยว่าการตั้งค่า mob spawning เนี่ยถือว่าเป็นการ cheat หรือว่าการโกงนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่การโกงร้ายแรงอะไรนะครับ ทุกคนสามารถทำได้เลย แต่ว่าก็จะหมายถึงว่าเราไม่ได้เล่นแบบ Minecraft Survival แบบปก
จะพาไปลงถ้ำ
อืม
เตรียมของขุดเตรียมอะไรไปให้ดี
ขอในว่าไม่มี อันนี้ยังเซลไม่ใช่อันนี้ยังไม่ได้ จะรีบปาไปโอ้ยไปเปิดแล้วของเรา เออเดี๋ยวเตรียมอาหารไปด้วย เอ้า
เออว่ะเดี๋ยว เดี๋ยว
ลืมอะไร ไปหาแป้ง โทรศัพท์ รอบคอบนะมันไม่เรียบร้อยนะ อีแพนกลับหรือยังเนี่ย
กลับแล้ว
โอ้ย โอ้ย ยังเล่นกันอยู่เหรอ
อาบน้ำกันหรือยังอ่ะ
ย่าง
นี่เหรอสองกิโล
คืออะไรอ่ะอ๋อไม่ไม่ใช่ อะไรเนี่ย
ไปไปไปอาบน้ำไปแพรไปไปซื้อไข่หรือไป
ว้าว ช่ำ
ออกมาเลยนะ ต้องออกน้ำเสร็จ
ขุดไหมขุดเหรอ
เนาะก็ขุดก็ขุด
ขุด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 
ออกมาเลย
เทนกูมาลงเหมืองแล้วนะ กูจะพาเปาไปสำรวจเหมือง
ไปเข้าไปอาบน้ำเลยเข้าไปอาบน้ำเลยไปซัก
ไม่เคยสำรวจเหมืองใน Minecraft มาก่อนเลย
ผมออกมาเลยนะ
เพิ่งเคยครั้งแรกนะเนี่ย อะไรที่ไกล
ล้างให้เกลี้ยงอ่ะเทน ล้างของให้เกลี้ยง
เอาลงทางเอาไว้
อุ้ยทำไมมันเหนียวอย่างนี้วะ
นู่น
ส่งติดอะไรก็ช่าง
โอ้ยมีอีกเยอะเลย
ในไลน์ เขาจะส่งมา
มีอีกเยอะเลย
เดี๋ยวไปซื้อไข่มาต้มไว้ก่อน
ไม่บอก จะให้กินอะไรก็บอกรายละเอียดไม่เดี๋ยว
อุ้ยกูว่ากูจะไปตัดเล็บให้ไอติมกูลืมเลยเนี่ย
จะเอาโลตัสอยู่ ตรงนี้ทางตันว่ะ กูลงมาสำรวจถ้ำแล้วเทน
เอาปตัด
เออไปไป
รีบไปอาบน้ำให้มันสะอาดหัวเหออะไร
ถ้าเผื่อพี่เทนเข้ามาในบ้านถ้าเผื่อพี่เทนเข้ามาในบ้านของปอและเห็นห้องนอนของปอกับพี่แพนพี่เทนต้อง อ๋อเพราะว่าอ่างปอตกแต่งแล้ว
จากห้องนอนพี่เป็นยาเข้าบ้าน
เออห้องนอนพี่เทนจนที่สุดในโลกเลยนะ ห้องนอนปอกับพี่แพน
ยังไงต่อเน้นนอนไม่เน้นสวย
ป้าป้าพาแม่ไปซื้อไข่นะ
อยู่ไหนอ่ะ
เน้นเร็วไง ตื่นมาปุ๊บออกจากบ้านเลยเน้นเร็วเน้นเร็ว
พี่แพนครับอยู่ไหนครับอ๋ออยู่นู่น เจอแล้ว
เสน่ห์
เทน
หาเพชร เพชรเพชร มันไกลมากเลยทุกคน
แม่แค่หายดำอีหายควายสั่งให้ ยืมรถไปหาหมูบอกว่า
แล้วก็ปิดประตูด้วยนะเพน
เขาก็เลยสั่ง ไปซื้อคะน้าหมูกรอบให้กินหน่อยมานี่มาหอนปุ๊บเขาจะมาเปิดกิน พวกได้แค่คะน้าหมูกรอบกูบ้านมึงเหรอผัดหมูมะเขือร้านว่าไอ้ซีมีคนหยิบคะน้าหมูกรอบเข้าไป ทางร้านมันก็ให้ผัดหมูมะเขือเข้ามาแม่ เขาก็อุ้ยห่าก็บ่เช็คเบิ่งอยู่ร้านเนาะ อันมีคนหยิบไปสิก็คือจะได้กินแล้วเขาสั่งเอาเอาหมูน้อยเอาผักเยอะ อ๋ออี
มาสิเบรกโบมาสิโบมา
ควายเอ้ยว่ากูอุตส่าห์จ่ายเงินเสียเงินเสือกินขนาดหมูกรอบกูได้ยังมาผัดหมูมะเขือเขากินนิดนึงเขาก็เอาทิ้งแล้ว บอกแข็งเข้มก็เข้ม แต่ถ้ากูมะเขือ
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะต้องฝึกอย่าให้มีครั้งที่สองนะ อย่ามีครั้งที่สามนะครั้งที่สามนะครั้งที่สามนะ อย่ามีครั้งที่สี่นะครั้งที่สี่นะ
แหมขนมแข็ง ขนมติดคอ
ก็ง่วงไม่รู้
น้อยใหญ่เนาะ
ลินยอมละละละยืนลือลอง สะใจอาจจะเหมือนผู้ชายแต่สติ
โอ้หนังก็เชื่อเนาะ โอ้ย
มาสา
ไปยามไหนนี่ไปไปทั่ว
เออกลับไป เทนออกมาแล้วก็ปิดประตูหลังบ้านด้วยนะเอาเสื้อผ้าแช่ไว้นั่นแหละเดี๋ยวกูกลับมาซัก สองสามตัวเนี่ย พรุ่งนี้จะไม่ซักเสื้อผ้า
เออพี่เฮนเล่นไมน์คราฟด้วยกันไหม เล่นไมน์คราฟด้วยกันนะ
พรุ่งนี้เราทำตื่นไปเอานี่แต่เช้าเถอะ เอาไก่
ไปถือใช้นี่